ทัพเรือภาคที่หนึ่ง บูรณาการร่วมกับศรชลภาคหนึ่ง นำร่างผู้เสียชีวิตจากเรือกักเก็บน้ำมันดิบกลับเข้าฝั่งท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สามนาฬิกา กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง ร่วมกับศรชลเขตหนึ่ง นำร่างผู้เสียชีวิตจากเรือกักเก็บน้ำมันดิบเบญจมาศสอง กลับเข้าฝั่งท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ส่งต่อให้กับมูลนิธิเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน ก่อนที่จะนำส่งให้กับทางญาติต่อไป จากกรณีการเกิดเหตุน้ำทะลักเข้าตัวเรือกักเก็บน้ำมันดิบเบญจมาศสอง ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ขณะทำการซ่อมบำรุงประจำรอบของวาล์วเปิดปิดน้ำทะเลขนาด สิบแปด นิ้ว และมีผู้ประสบเหตุเสียชีวิตหนึ่งราย เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณกลุ่มแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติเบญจมาศ แบริ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไมล์ จากปลายแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบนั้น โดยในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศรชลภาคหนึ่งได้จัดเรือตอน หนึ่งหนึ่งห้า จากทัพเรือภาคที่หนึ่ง ไปให้การสนับสนุนและจัดชุดประดาน้ำจากทัพเรือภาคที่หนึ่ง กรมสรรพาวุธทหารเรือ บริษัทซีเวิลด์และบริษัทบีคอน ร่วมปฏิบัติงานในการอุดรูรั่วภายในและภายนอกตัวเรือ รวมทั้งการกู้ร่างผู้ประสบเหตุ ก่อนที่จะทำการสูบน้ำทะเล ซึ่งมีปริมาณประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาร์เรล ออกจากตัวเรือ ซึ่งในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ทีมประดาน้ำซึ่งรับผิดชอบการปฏิบัติภายในตัวเรือ ได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุได้เรียบร้อย เพื่อนำกลับเข้าฝั่งโดยใช้เรือ ยูนิเอ็กเพรส สิบแปด ในการลำเลียงออกจากเรือเบญจมาศสอง ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีเรือตอน หนึ่งหนึ่งห้า ทำหน้าที่เป็นเรือพี่เลี้ยงร่วมในการเดินทางกลับเข้าฝั่ง ยังท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ได้ติดตามสถานการณ์ พร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และไม่ให้เกิดผลกระทบโดยเฉพาะมลพิษทางน้ำ ทั้งนี้ส่วนของกองทัพเรือ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และรองผอ.ศรชล ได้สั่งการให้ทัพเรือภาคที่หนึ่ง และศรชลภาคหนึ่ง จัดกำลังให้การสนับสนุนในทันที และจะปฏิบัติภารกิจจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย